นั่นแหละไม่โดน
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บหนึ่งคอลเซ็นเตอร์โทรมาว่ะ
สวัสดีค่ะที่สองบริการเรื่องใดคะ
สะดุดตกค้าง
ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย
ฮิโนกุดได้ไหม
หมุนวายตามท่อน้ำเสียทั้งของฉันมีนามว่าฮิโนกุฉันมีประยุทธ์เป็นรัฐมนตรี
เอ๊ะเอ๊ะ
แต่
แกบอกว่าอีกไม่เกินสองปีเศรษฐกิจจะดีจะดีขึ้นแน่นอน
ว่าไม่เกินสองปี
สองตร
อ่ะปีนี้ก็เข้าปีที่แปดฉัน
ี
สามตี้
เหลือแต่
แต่แต่ไม่ดีมั้งโอ้โหเต็มปากเต็มคำ
สามตี้นะแต่ <laughs>
มาถึงว่าให้เราลงตึกเดียวกัน
ตึกเดียวกันกับเราอะเธอเธอจะรอด
ได้ได้ได้
ตึกไหนแล้วตึกเดียวกันอะตึกกลางไปตึกตึกริมไปเอาตึกกลางก็ได้เอาตึกริมดีกว่า
ถ้าเธอลงกับเราอะเธอจะรอด
อุ้ยติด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 เข้ามาได้เข้ามาได้เข้ามาได้
นั่นไงโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกัน
พ่อมึงตายหมัดมาต่อยกู
ด่าพ่อกันแล้ว
ไปไกลไป เอาหน่อยเอาหน่อยพี่พงเอก
I need a weapon.
มันมีมันมี เอ็ม เจ็ด นะ
อ้าว มันมาอยู่อะไรบนดาดฟ้าเนี่ย คน ซัด
ไม่มีของ
Marked a
รถ
อ่ะ ไปด้วยไปด้วยขออยู่ด้วยได้ไหม
อินไวสปอร์ต
ขออยู่ด้วยได้ไหม
เอ้าน็อกไอ้เหี้ย เอาไม่น็อก
มันมาตรงนี้มันมาตรงนี้มันมาตรงนี้
อะไรของกูเนี่ย โอ้ยกระตุกชิบ
มีลูกซองมี
ไหนวะ
หาย
ลูกซองมีลูกซองมีลูกซอง
ใครเปลี่ยนแม็กใต้ เท้าผมเนี่ย
เราเราเรา
ตึกผมมีตึกผมมีเพียบเลยอย่าไม่มี
ชิบหายแล้ว
วิ่งอยู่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 
ใจเย็นดิ
เอาไหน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 
อย่าอย่า
อุ้ยเฮีย
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ย
เธอเข้ามาเธอเข้ามาเร็วเร็ว เขาปิดประตูให้ ไอ้เหี้ยมันไม่ปิดประตู
เอ้า
ไอ้เปิดประตูวะไอ้กี้กดผิดแล้วแค่กด
คืออะไรอย่างชอบ
รอบรอบรอบไปเลย
เฮ้ยตัวเดียวตัวเดียวเจ็บจัดเจ็บ จัด
Watch out!
สวย
ไหนอะไม่เห็นได้ใครเลย
มียาป่ะมียาป่ะ
ไม่มี
มียาป่ะ
ดึงดึงดึงสวยขอบคุณค่ะพี่
ออออก้ามียาป่ะเนี่ย
ไม่มีครับไม่มี
เอายาที่ผมไหม
ไม่มีปืน
ครับ
เอาไปยาน้อยอ่ะ
มีบอไอ้มีบอ
ไม่มีปืนไม่มีปืน
โอ้ผมก็เอาตัวปืนพกไปยิงดาดฟ้าเนี่ย
สมมันมีเอ็ม โฟร์ สมมันเอ็มโฟร์
สงสัยไม่ได้ใส่หูฟัง
ตึกซ้ายมีนะตึกซ้ายอ่ะ
ผมไม่มีลูก
มันมาอีกแล้วมันมาหาเราอีกแล้ว
ตึกริมซ้ายอ่ะ
ตัวหนึ่ง หลังประตู
Marked a location.
นี่ นี่ไงสกา เอาเปล่าสกา
เอาเอาเอาขอ
จะได้แบ่งลูกนี่
เอา
前方に敵がいるよ。
มันมายัง
前方に敵がいるよ。
มา
ไหนสกาล่ะมาแล้วมาแล้วไปไปเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นเล่นก่อน
นี่ โอ้
กลัวหรือเปล่าแค่นั้นแหละดาดฟ้าดาดฟ้าดาดฟ้าตาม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  มันต่ออีกที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ตายตรงนี้
เฮ้ยมีคนยิงมีคนยิง
ไอ้เหี้ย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 
ตายลบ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 
อยู่ไหนอะ
หลังต้นไม้
前方に敵がいるよ。
บนป้าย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 
ตาย
หลังต้นไม้บน
ตายปะน่ะ
หลังต้นไม้
ป้ายอะไร
Watch out!
<laughs>
เอ้านึกว่าบนป้าย
ตอบอย่างมั่นใจแอนอยู่หลังต้นไม้ตอบบนป้าย
บนป้ายอย่างตึง
ไอสัตว์ปั๊มเสร็จแล้วเพิ่งจะมาถาม
เอาอีกปะ
อุ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยตัวอื่นมีไม่ยิงยิงกูอีก
มันยิงทะลุเราด้วยแหละ
เอาส่วนเขียวผมเจ็ดนะใจเย็นนะ
น็อกดิไม่น็อกอะ
ไอ้นี่ทรงห้าหรือทรงเอ
ตรงไหนตรงไหนไอเฮีย หลังลกเป้า
น็อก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 
เดินเลยเดินเลยเดินเลย
ไม่น็อกน็อกแล้วน็อกแล้ว
วูบที่หาแล้ว
แล้วผมอยู่ของท่านล็อก
ว่า
ตรงไหนอีก
หน่อย
อยู่ตรงไหน
ใจเย็นนะใจเย็นนะท่าน
เฮ้ยมันเจ็บมันเจ็บ
ใจเย็นท่านใจเย็น
ยิงหายแล้ว
ขา
หมดตี้
ใครยิงท่านผมสวย
มัน
ท่านผมแอบคิว
เอามังเอาโลกมาบริจาคเราด้วย
อืมคนดีนะเนี่ย
Attack the mark.
กูยิง
คือมีคน
ก็ตัดยา
อยู่บนบ้านสูง
ทิมทิม
เด็ดเด็ดเด็ดรออะไรเรา
เอาเอาลกเอาลกเอาลกก่อนเอา
前方に
เอา
ลกก่อน
敵がいるよ。
รถทำไมแล้ว อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง
คองเค
แค่นั้นแหละ
เฮ้ยระเบิดโอ้โห พอพอ พอนะระเบิดพอนะอย่าอย่ายกมีรถมาอีกนะ
มึงไม่เอาเลยวะไอ้เฮียมึงจะขับหนีไปไหนเนี่ยไอ้เด็กเวร โคตรแม่งไม่ยัดเลยเอานี้
เธอขึ้นรถเธอขึ้นรถ
พี่ใช้ชื่ออะไรนะพี่
อาเธอร์ครับ
อาเธอร์
I got supplies.
ลกมาลกมาลกมา ลกมาลกมาจอบ้างนี้
前方に敵がいるよ。
พูดเธอมันเจ็บแล้วเธอยัดมัน
เยอะเยอะเยอะ
มันไม่จอด
มันจอดเล่นมันจอดเล่นมันจอดเล่น
มันจอดเล่นบ้านนี้
Marked a location.
บ้านนี้อะไรบ้านผมเนี่ย
เอาเหรอเอาดิ
ใจเย็นใจเย็นเน็ต
มันน็อกแล้ว
โดนบ้านนั้น มาอีก
แป๊บนึง
อ๋ออ๋อ
เก็บของก่อน
ชุบก่อนชุบก่อน ของครับพี่อาเธอร์
ไปชนมันได้ไหมอะ
ทำไมคุณห้าวจังเลยครับเนี่ยแต่ผมก็ห้าวอ่ะ
เอาเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
ตกที่อะไรนะอ่ะ
เพราะว่าความรักของเรามันหนักนะรถมันก็เลยกระตุก
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยสงสัยรักกันมาก
อุ้ยมีคนข้างหน้าเห็นไหมน่ะ ชนแม่งเลยชนแม่งเลย
เพียง
หาหิน
ไม่มีสับเด็กดีๆวะ
อยากได้เกาะ ไปไปไปต่อ
ไปไปชนมันไปชนมันเธอ เธอถ้าเธอไม่ชนมันนะเขาจะตายแล้วนะ
ไปดิ ไปดิ ไปดิไปดิ ดิไปดิ ไปดิ
หลังต้นหินเอ้ยหลังต้นไม้
ต้นหินโอเค
เออหลายตัวเลย
โอ้ คือเราตายแล้ว
ไม่น็อกสักตัวเลยเหรอวะ
น็อกตั้งต้นไม้นี่ตัวนึง
เหลือต้นไม้เนี้ยต้นไม้หน้าค่ะเออ
ตรงนี้ตัวนึง
ไอออกห้าหกไอเด็กเตี้ย
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาคนหนึ่งเร็วๆถ้าไม่วิ่งไม่รอดเร็ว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 
ไปไปไป
ไม่ต้องวิ่ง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 
อ่า
ไปไปไป
โอ้ยยักแม่
กลับมาถอยกลับมาถอยกลับมาถอยกลับมา
เอาดิเอาดิ
ยิงยิงมันยิงมันนั่นน่ะมันวิ่งอยู่อ่ะยิง
เจ็บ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  สวยมีตัวไกลอีก
Watch out!
เห็นปะน่ะเห็นปะ
ได้
ไม่เห็น
เห็นเออไม่เห็นเหมือนกัน
ตรงไหน
เอาโอ้ตาย เครียดเลย
อยากชอบ
โคตรชอบ
อยากมีประโยชน์ไงแต่ไม่ได้ยิงใครเลย นั่นไงนั่นไง นั่นไง
ไม่อะไรเนี่ยมันไม่เห็นตัวเลยวะ
มันนอนมันนอนมันง่วงมันนอนอยู่ตรงนั้นน่ะต้นไม้น่ะ ปาระเบิดไปเลย
ผมไม่ง่วงอะเด็
เออ
ปกติปกติมองไปผมจะต้องเห็นสักตัวน่ะ
เบอร์สามเบอร์ เออเออเออเบอร์สาม ไม่ใช่ต้นนี้ต้นหลังต้นหลัง เราเบอร์สามครูให้ทำอะไรก็เชื่อกูหมดเลย <laughs> กูว่าเดามั่ว นั่นแหละไม่โดน
ต้นไม้อะไรนู่นโล่งๆเลย
มันถอยไงมันถอยไงเบอร์สามปาระเบิด
อะไรวะ
เบอร์สามปาระเบิดแล้วมันถอยไง
โกหกเปล่าเราอะ
แต่ใครปา
โกหกอีกปะเนี่ยโกหกอีกปะเนี่ยเราอะ
ไม่ได้โกหกเสียงดังบึ้มไม่ได้ยินจริงกันนะบ้านอ่ะรถแดงๆเห็นมั้ยน่ะ
อ๋อเจอละ เห็นละเห็นละเห็นละไกลๆ
เออแล้วก็เออระเบิดอย่างดังบอกไม่ได้ยินเสียง
เอาจริงๆไม่ได้ยินเดี๋ยวเพิ่งนะ
จริงเหรอ ว่าน็อกเรียบร้อยโอ้เป็นไง
เจ็บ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 เอ้าไม่น็อกเหรอหัว
ผมจะเอาเอ็ม เคเปิด เฮ้ยเฮ้ยแป๊บหนึ่งคอลเซ็นเตอร์โทรมาว่ะ
ช่วยก่อนช่วยก่อนน็อก
แป๊บนึง
แค่
น็อก
หมายถึงมัน
ไปรษณีย์ไทยสวัสดีค่ะ คุณมีพัสดุหนึ่งชิ้นที่มีปัญหาที่จัดส่งออกไม่ได้ กรุณากดเก้าเพื่อทำการติดตามพัสดุ
กดกลาง
กรุณาถือสายรอสักครู่ ระบบกำลังโอนสายไปยังเจ้าหน้าที่ สวัสดีค่ะที่สองบริการเรื่องใดคะ
พัสดุตกค้างครับ
มีเลขพัสดุไหมคะ
ครับผม
ค่ะแจ้งเลขพัสดุค่ะ
เขาไม่ได้บอกเลขพัสดุมาครับ
ค่ะแจ้งชื่อกับนามสกุลค่ะแล้วเราจะทำการตรวจสอบให้ค่ะ
เออธินกรครับนามสกุล หนึ่งสองสามสี่ห้าหกพ่อโทรมาทำไมเล่นเกมอยู่ ไอ้ วู้
แป๊บนึงแป๊บนึงเปลี่ยนเกาะก่อน
โทรมาทำไมคนเขากำลังจะกินไก่เลยโอ้ย
ก่อนจะแตก สี่ตัวป่ะน่ะ ดูซ้ายนะดูซ้ายนะ เดี๋ยวดูข้างบนให้
หลังต้นไม้เจ็บ
เจ็บเหมือนกันแต่ไม่น็อก
มันน่าจะตายวง
น็อกโซน
ไม่ออกตายวงนะ
อย่าพยายามอย่าพยายามไม่ไม่ต้องตายวงไปปล่อยปล่อยไป
ตายวงนะ
ปล่อยตายวงได้ยิ่งดีเลย
มันตายยังอ่ะ
ฮะ
ยัง ยาเยอะหรอวะ
สวย ตัดหนึ่งสองสอง
อืม
จะมีตัวอ้อมเราอะ ลงไปเล่นล่างได้ปะพี่
ได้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 
ได้ว่ะ ต่อไปเพราะมันก็ได้มันอยู่นอกวงใช่ปะ
Marked a location. Marked a location.
ใช่ใช่มันอยู่นอกวง สโมกหมดแล้วนะเหลือลูกเดียวแล้ว
เอาไปสี่ลูกไปให้หน่อย พี่ล็อกหน่อย
Watch out!
ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างแต่น่าจะหลังหินมั้ง
ผมยิงไม่ได้ผมยิงไม่ได้
โอเคโอเคไม่เป็นไร
เหลี่ยมเนี้ย
ต้นไม้น็อก
ตัว ตัวเดียว
เดี๋ยวหลังหินหน้าผม
โอเคครับ
เจ็บ
สวยแค่นั้นแหละคอลเซ็นเตอร์โทรมาทำไมก็ไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้เวลาเวลาด่าพ่อให้เหลว
We're the best.
บวกสามสาม
ถ้าใครอยากจะคุยกับผมสดๆ เข้ามาคุยได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ